คำพยานน้องจากชีวิตที่ติดลบ เข้ามาสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตของทุกคนที่เริ่มต้นในวันนี้วันที่ 9 ในวันนี้จะไปมากกว่าน้อง เพราะพระเจ้าเปลี่ยนแปลง นะครับวันนี้ให้รับการอวยพรจากพระเจ้า นะครับโดยการรู้จักพระเจ้า เมื่อก่อนเรารู้เกี่ยวกับพระเยซูเป็นศาสนาแต่วันนี้พระเจ้าทรงพระชนครับ วันนี้ถ้าพร้อมแล้ว นะครับอธิษฐานตามอาจารย์เพราะอาจารย์จะนำ นะครับให้ทุกคนได้มีโอกาสได้รู้จักพระองค์เป็นการต้อนรับพระองค์ส่วนตัวนะครับ พนมมือนะครับหลับตาอธิษฐานตามอาจารย์นะอธิษฐานตามอาจารย์ ข้าแต่พระเจ้า ขอรับพระคุณ การไถ่ จากพระเยซูคริสต์ และรู้ว่า พระเยซู ทรงรักข้าพเจ้า ทรงยอมถวายพระชน เพื่อแบกรับความบาป และใน3 วันนั้น พระองค์ฟื้นจากความตาย เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ทรงเป็นพระเจ้า ผู้เดียว ที่มีชัยชนะ เหนืออำนาจบาปและความตาย วันนี้ ขอเชิญพระเยซู มาอวยพร ชีวิตข้าพเจ้า ขอเชิญพระองค์ มาสถิตอยู่ในใจ มาครอบครองเหนือชีวิต เป็นพระเจ้าเพียงผู้เดียว ขอรับชีวิตใหม่ จากพระองค์ ขอรับการปลดปล่อย ชีวิตให้พ้นจาก ความชั่วร้าย อำนาจบาปผิด พ้นจากข้อกรรมเวรกรรม พ้นจากอำนาจมืดวิญญาณชั่ว ขอรับพระคุณ ขอรับชีวิต ขอรับการอวยพร ที่เป็นพระพรนิรันดร์ และขอติดตามพระองค์ ด้วยความตั้งใจ จึงเชื่อและวางใจ ในพระนามพระเยซู อาเมน เอเมนดีใจนะครับ ดีใจ นี่คือสิ่งเมื่อ40เกือบ40 ปี30 กว่าปีแล้ว นะครับแล้วมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างวันนี้เป็นการเข้าวันแรกประตูวันแรกอาจจะยังไม่เข้าใจสิ่งใด แต่จะเห็นชีวิตของน้องแบบคำพยานวันนี้ที่เห็นนะ จากด้านมืดเข้ามาสู่ความสว่าง อะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างแพทเทิร์นชีวิตเราอาจจะแตกต่างกัน แต่เส้นทางชีวิตพระเจ้าจะให้ไปสู่ความรุ่งเรืองตามพระประสงค์ของพระองค์เช่นกัน นะวันนี้ทุกคนอาจจะมีชีวิตอาชีพบริบทต่างๆอะไรก็แล้วแต่ บอกได้เลยนะครับว่าจะเห็นผลดีกับชีวิตในวันหน้านะครับวันนี้จะขออธิษฐานเพื่อให้มีประสบการณ์ กับพระเจ้านะครับมีอะไรบ้างที่จะให้อธิษฐานเผื่อมีเรื่องใดบ้าง เรื่องเรียนเนาะเรียนนะครับมีอะไรบ้างที่เป็นภาระใจในบ้านครอบครัวก็มีสุขภาพเนาะสุขภาพนี่แหละครับสุขภาพเนาะนะครับสุขภาพส่วนตัวนะครับ แล้วนี่มา สุขภาพนะแล้วก็เรื่องของโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่นะก็ขอให้เห็นการนำของพระเจ้านะครับที่เป็นพระหัตถ์ของพระเจ้าเนาะ นะครับให้ไปพอๆกับจรัญมโนเพชรเลยนะ ครับ โอเคนะ พี่น้องจะมีการเตรียมตัวอธิษฐานอวยพรให้กับสิ่งสุดท้ายก็คือพระพรใหญ่คือให้รู้จักพระเจ้า เพราะพระองค์อยู่ด้วยกับทุกคนนะครับตลอดไปแล้ว พี่น้องอธิษฐานเพื่อกันครับ พระบิดาพระเจ้าขอพรให้ชีวิตของทั้งสามคนในวันนี้ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ ให้อยู่ในพระประสงค์และแผนการของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงนำความจำเริญ ความรุ่งเรือง พระคุณของพระเจ้า ในการเดินไปข้างหน้าทั้งการเรียน ในส่วนตัว ภารกิจธุรกิจ รวมทั้งสิ่งที่เป็นการงานความตั้งใจนั้น ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ทรงนำในทุกสิ่ง พระองค์เจ้าข้าได้เห็นชีวิตทุกสิ่งนั้นไปดีมาดีในแผ่นดินโลก ขอให้ทุกอย่างอยู่ภายใต้การสถาปนา การจัดเตรียมของพระเจ้า เราเห็นความจำเริญ ให้รับการถูกปกป้อง ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดฉวยชีวิตของทั้งสามคนออกไป และขอทรงไว้ให้อยู่ภายใต้พระคุณของพระองค์ในพระนามพระเยซู อาเมน แต่กิจการ